ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอทำไมต้องทำหน้าเคิร์ฟขอมือหน่อย
ไม่มีขนมฝันไปเถอะโฟ เอามือหน่อย
ถ้ามึงให้นะโฟ
เอามือหน่อย
ทำไม
ช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลแล้วเหรอ
ใช่
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
วันนี้อยากกินอะไรหวานๆอยากกินของหวานอ่ะ
ของหวานเหรอ
ใช่
เมื่อกี้โฟจะตกโซฟา
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยฉันนี่ก็นอนคนเดียวเดี๋ยวกลับมาเรื่องของหวานก่อนอยากกินของหวานแนวไหนของหวานมันกว้างไปอ่ะ
เอางี้แล้วกันของหวานแล้วก็เดือนนี้มันใกล้จะ christmas แล้วใช่ไหมขอเป็นของหวานในธีม
ใช่
christmas แล้วกัน
ว้าวของหวานในธีม christmas เหรอ โอเคได้จัดไป
ไป
ฮัสกี้ย่าง
เดี๋ยวขอแก้ตัวกับเฮียแฟรงค์หน่อยเฮียแฟรงค์ไม่ทรยศเราแน่นอนแฟรงค์ขอมือหน่อยลูกมา มา
น่ารักจริงๆไหนโฟใหม่แก้มือแก้มือ
พอละ พอนั่งลงพอนั่งลงพอนั่งลง ทำอะไรเลย
เอ้ พี่ล็อกนอนหลับแล้ววันนี้
อ่ะนี่นะครับเราไปซื้อของที่จะใช้ทำอาหารในวันนี้ไม่เรียบร้อยแล้วอ่ะใช้ถุงกระดาษด้วยลดโลกร้อน
menu ที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือต้นคริสต์มาส
แต่นี่ไม่ใช่ต้น christmas นี่มันต้นไม้อะไรไม่รู้ต้นไม้พลาสติก
เฮ้ยแต่จะทำต้น christmas จริงๆต้น
ก็จริงเหรอ
christmas ที่กินได้เป็นขนมของหวาน
เฮ้ยจัดไปมาอยากเห็นแล้วจะเป็นยังไงซิ
เริ่มกันอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีขนมปังแล้วก็มินี่น้องแรปมินิช่วงนี้เราค่อนข้างบ้ากินแรปว่ะ
กินรับทุกวันเลย
มันอร่อยอ่ะไอแป้งมันแบบฟินมากเลยอ่ะ
ระวังโดนสวบนะ
อะไรอยู่ในถุงดมได้อ่ะสำรวจเดี๋ยวโอ้โหอยากรู้อยากเห็นกันใหญ่
ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วของเราอ่ะแล้วอะไรอีก
อันนี้เราเอามาเผื่อเลือกก็คือขนมปัง
เจอขนมปังอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
เผื่อแรปมันพังจะได้ใช้ขนมปังแทน
โอเค
และเพื่อให้มันเป็นธีม christmas มันก็ต้องมีอะไรที่เป็นสี christmas ใช่ไหม
ใช่
สี christmas มีอะไรบ้าง
เหลือง
เข้าพรรษาหรือเปล่านั่นอะ
christmas สีเขียวดิ
เขียวแดงนี่เราไปเจอเหมือนเป็นสเปซชาเขียวเว้ย
อ่า
นี่เขียวสะใจและก็มีวิปครีม
อืม
พร้อมกับสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อ๋อยังไว้ตกแต่งต้น christmas อะไรอย่างงี้
และที่สำคัญหัวใจหลักของ menu นี้เลยเหรอ ตะเกียบ
ตะเกียบเอาไว้คีบอาหารกินอะไรอย่างงี้นะครับใช่ไหมตอนสุดท้าย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ด้วย
อยากรู้เลยสิเดี๋ยวมาลองทำไปพร้อมกันเชนก็ยังไม่เคยทำทุกคน
แล้วระหว่างทำเดี๋ยวเราจะมีการตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ
ใช่เลยเอาถามมาอยากตอบมาอยู่ในทุกคลิปนะเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเรามีทำถามมาอยากตอบรวมไปด้วยในนั้นกดเข้าไปตัวไอได้เลยเริ่มต้นเลยเราจะต้องเอาน้องขนมปังมาบูชายัน
ทำอะไรอ่ะ
จิ้มเพื่อทำเสาของต้น christmas ของเรา
ไปปักเป็นทูบอย่างนั้นเลยเหรอ
ลองดูก่อนลองแค่ต้นเดียวก่อนมันจะรอดปะวะงีบ
อ๋อมันจะได้มีลายดามไว้ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องแบงค์ไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องเลย
เราไปเวฟแผ่นแป้งมาแล้วไหนมาลองดูนะ
จะทำอะไรอ่ะ
จะทำกระโปรงให้เขา
โอ้
นี่เริ่มเห็นภาพต้น christmas ของฉันหรือยัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวฉันจะทำอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นต้น christmas เผือกอยู่มันยังไม่เขียว
มันต้องทาสีใช่ไหม <laughs> เปิดไปออกคุยแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้มันมีห่อพลาสติกอยู่ต้องแกะก่อน
ครับครับ ว้าวสุดยอดไปเลย
อุ้ยหอมมากอันนี้เป็นแบบว่าแมคคาเดเมีย spread นะครับแมคคาเดเมียมัทฉะวิแค่รสชาติก็น่าจะอร่อยแล้วอะ
แอบสะกิดมาชิมนิดนึงได้ไหม
นี่มันมีตรงนี้มีตรงนี้
ชิมจากฝาขวด
หอมมันอร่อยอร่อยมีความขมชาเขียวด้วย
โอเคมาป้ายต้น christmas กันโอ้แกเนื้อถั่วเขาแบบว่าดูดิโหดมากเลยอะเนื้อถั่วเป็นแบบ texture เป็นเม็ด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 อย่างนี้เลยอะ
ดูดิเห็นเม็ดถั่วไหม
ปาดเข้าไปค่ะอยากเขียวขนาดไหนก็ปาดไปค่ะ
อันนี้เหมือนเราปูสนามหญ้าให้เขานะครับ
เริ่มเห็นความเป็นต้น christmas ขึ้นมาหรือยัง
ยัง <laughs> ก็พูดจริงๆมันต้น christmas ยังไงเหมือนกระทงมากอะทุกคนเห็นไหม
อ้าววันเพ็ญเดือน12เลยไปแล้ว
ได้แล้วนะครับชั้นแรกของกระทงของเรา
เดี๋ยวนะต้องมีสักตัวหนึ่งตดอ่ะ
โอ้โห
ได้กินไหม
อัสกี้ตด
ไม่ใช่ฉัน
ตัวไหน
ไม่โฟก็แฟงอะต้องมีสักคนสักตัวที่ตดอะเหม็นถั่วเน่ามากเลยตดเหม็นมาก มาเรามาทำของเราต่อได้ชั้นแรกเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าจะทำชั้น2แล้วถ้าเราวางลงไปเลยเนี่ยมันจะลงมาแปะกันเว้ย
เออ
ต้องมีอะไรกั้นกลาง
นั่นก็คือ
ตุยตุยมัชเมลโล่ตุยตุย
อ๋อ
อ่ะเอามัชเมลโล่ไปกั้นกลางระหว่างสองเขาแล้วกันนะ
เสียบลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เสียบลงไปหนืดมากขอเวลา3 ปี
ว้าวเหมือนกระทงเหมือนเดิมเหมือนกระทงกว่าเดิมอีก
บูบี้อันต่อไปถ้าเพื่อให้เป็นต้น christmas มันต้องไล่ลำดับเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่มันต้องเป็นโคนที่แบบคว่ำอ่ะ
มันต้องเล็กลงเพราะฉะนั้นเราจะจิกปลายมันออกหน่อยนึง
จิกสดๆนี้เลยเหรอ
จิกอย่างนี้แหละ
โอเคโอเค
DIY อยู่เนาะนี่แล้วเราก็เสียบนางเข้าไป เฮ้ย เริ่มเหมือนต้น christmas ยัง
นิดนึงนิดนึง
ยังไม่เหมือนนี่ก่อน
ยังไม่เหมือนจริง
ทาสีเขียวต่อ
โอเค ระหว่างที่เช้งทาสีใบเขียวใบหญ้าของต้น christmas อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตอบคำถามข้อแรกกันเลยนะครับข้อแรกนะครับถามว่าทำไมช่วงนี้พี่ๆไม่ค่อยลงคลิปเลยคะจริงๆเราลงคลิปกันทุกอาทิตย์เลยนะครับจะลงวันเสาร์แต่ว่าบางทีระบบมันอาจจะแบบไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนให้สำหรับคนที่แบบไม่ได้กดกระดิ่งหรือบางทีกดกระดิ่งแล้วก็อาจจะไม่แจ้งเตือนก็ได้นะครับ
บางทีอัลกอริทึมมันก็
ทึมไง <laughs> มันก็ทึมสมชื่อมัน
ทึมสมชื่อ
นั่นแหละ
ทุกคนก็ลอง search ช่อง Lucky Tree แล้วก็เข้ามาในช่องก็จะได้เจอคลิปใหม่เราทุกวันเสาร์นะ
ครับ ครับผม กระทงเอ้ยต้น christmas เริ่มเหมือนต้น christmas ขึ้นมาแล้วนะครับ
หยุดบูบี้ต้น
มอง
christmas ของฉัน
จิกกล้องแตกเลยอ่ะ อ่ะมาในขณะที่เช้งจะทำชั้นต่อไปของต้น christmas นะครับมาคำถามข้อต่อไปก็คือพี่ร็อคพี่เช้งเนี่ยเคยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีนิสัยที่คนอื่นไม่ชอบไหมคะ
มีทุกคนแหละ
ใช่
ไม่มีใครที่มีนิสัย perfect แล้วทุกคนจะชอบทุกคนจะ happy กับนิสัยเราไปหมด 100% นะ
แต่เอาที่เรารู้ตัวว่าคนอื่นน่าจะไม่ชอบเนี่ยร็อคก็มีนะครับเช้งมีไหม
มีล็อกก่อนเลยละกันของล็อกคืออะไร
นิสัยที่ร็อคคิดว่าคนอื่นนะครับน่าจะไม่ชอบเนี่ยของร็อคได้มีอยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในสถานการณ์ปกติเป็นคนที่หน้าตาบึ้งมากครับเป็นคนหน้างอมากๆนะครับถามเช้งได้
หน้าตูดตลอดเวลา ใครที่ไม่สนิทจะคิดว่าล็อกโกรธอยู่ เพราะหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้คือหน้าปกติเล่นเกมดูทีวี
ล็อกเป็นไรเปล่า
เฮ้ยไม่มีอะไรคือหน้าปกติเป็นคนหน้าตูดจริงๆทุกคนเวลาที่ถ่ายคลิปก็เลยจะต้องใช้ความพยายามทำหน้าให้มันแบบดู friendly หน่อยนะครับ
และยิ่งมันโมโหหิวมันจะตูดคูณ2ล็อกเป็นไรอ่ะ
หิวข้าว อันนี้ก็เวอร์เกินไป ของเราก็คือเรื่องแบบหน้าตูดอะไรเงี้ยแบบเป็นคนที่หน้าแบบหน้าบึ้งหน้างออ่ะโดยธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้โกรธใครหรือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับ
ส่วนเช้งอ่ะนิสัยของเช้งที่เช้งก็รู้ดีว่าทุกคนน่าจะหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยโอเคก็คือเช้งชอบติดนิสัยขี้แป๊บขี้เดียว
เอ้ยร็อคไม่ได้ไม่ชอบนะ
ล็อกแค่เกลียด <laughs> ประมาณว่าเช้งไปกินข้าวกันแป๊บหนึ่งนะแต่งหน้าก่อน
ก็เกลียดมันเลยแหละ แป๊บหนึ่ง
แล้วแป๊บหนึ่งของกูนานมาก
แป๊บหนึ่งของมันอาจจะหมายถึง5นาทีจนไปถึง3ชั่วโมงได้นะครับ คือเป็นคนที่แป๊บหนึ่งแม่งไม่แป๊บอะไม่มีอยู่จริงอะ
อาบน้ำแป๊บนึงเหมือนอย่างเมื่อคืนเนี้ยล็อกชวนดูหนังอาบน้ำแป๊บนึงแป๊บนึงของกู2 ชั่วโมง
นั่นแหละคือนิสัยที่อย่าว่าแต่คนอื่นเลยกูนี่แหละ
ก็นั่นแหละคนเราทุกคนมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะเราก็พยายามปรับซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเช้งกับล็อกไม่ปรับนะเราพยายามปรับอยู่
ใช่ ใช่
แป๊บนึงของฉันก็เริ่มสั้นลงเรื่อยๆส่วนความหน้าตูดของล็อกก็ค่อยๆลดลงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เริ่มเหมือนต้น christmas หรือยัง
ก็อยากเหมือนกระทงอยู่ดีอ่ะ
บูลลี่มันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปทำแล้วเนี่ย
ก็มันเหมือนกระทงจริงๆอ่ะ
มันเหมือนต้น christmas แล้ว
ทุกคนคอมเมนต์ว่าเหมือนต้น christmas หรือกระทงตอนนี้นะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามา
มันเริ่มเป็นต้น christmas แล้วต้นไม้ที่มันเป็น layer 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 อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นต้น christmas ที่กระทงที่ไหนมันมีตั้ง4ชั้นแบบนี้อ่ะ
โอเคโอเคเริ่มเหมือนขึ้นเริ่มเหมือนขึ้นโอเค
เราต้องตกแต่งต้น christmas ของเราด้วย
มันอาจจะเหมือนขึ้นก็ได้หลังจากนี้นะครับ
เพราะตอนนี้อ่ะมุมกดอ่ะมันสวยแต่มุมนี้อ่ะมันฟันหล่อมาก
ว้าวกระทงเรียกกระทงเลย ก็มันเหมือนกระทงอ่ะ
มันไม่เหมือนกระทงนี่แต่งต้น christmas ของเราด้วยมัชเมลโล่
โอเคนะครับ
จุ๊บน้องเข้าไป
เฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
เฮ้ยน้องไม่ยอมอยู่อ่ะน้องเกาะหน่อย
เป็นตากล้องแล้วก็ยังมาต้องช่วยติดกิบติดโบอะไรให้น้องด้วยนะเนี่ย
น่าจะได้เลิกบูลลี่ว่ามันเป็นกระทงสักทีมันเป็นต้น christmas
ต้น christmas โอเคฮะ
ต้น christmas ที่น่ารักเริ่มออกมา
แต่พอติดแล้วมันเหมือนต้น christmas ขึ้นจริงๆทุกคนดูน่ารักขึ้น
มาบอกแล้วมันคือต้น christmas
นอกจากมีมัชเมลโล่รูปหัวใจแล้วเราก็จะตกแต่งสิ่งนี้เพิ่มเข้าไปด้วยครับทุกคนนี่
M&M
M&M นะครับจุ๊บเข้าไปเลย
วิกลมกิ๊ก
ให้ตกแต่งไงไม่คนตื่นตัวกันใหญ่เลยไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไม่ใช่ของหมา นี่ต้องใช้เม็ดสีเหลืองๆนะครับเพราะว่าไอ้พวกตุ้มๆเนี่ยบนต้น christmas เนี่ยมันจะมีสีเหลืองๆเยอะอยู่
สีน้ำตาลไม่ใช้หรอก
เฮ้ยหลายเม็ดแล้วนะยังไงสิ <laughs> เฮ้ยทุกคนมันดูดีมากเลยอ่ะพอมีเม็ด M&M แล้วก็มัชเมลโล่รูปหัวใจมันดูเหมือนต้น christmas ขึ้นมาในทันควันนะครับ
เห็นไหมแม่บอกแล้วมันคือต้น christmas
โอ เคคิดมาก
หยุดบูบี้ว่าเป็นกระทง
คิดมากละ กระทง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 
ต้น christmas
นี่ได้ยินด้วยเหรอแอบกระซิบ
เฮ้ยฉันอยากได้สีฟ้านี่ไงล็อกเรามีสีฟ้าด้วย
ใส่สีฟ้าเพิ่มเข้าไปเร็วเข้า
มันยังไม่จบเท่านี้ต้น christmas ต้องมีใส่ลุงด้วย
ใส่ลุงยังไงสิ
ใส่ลุงอย่างนี้ไง
อ๋อให้มันเหมือนแบบพวกสายที่มันไว้พันรอบต้นไม้งี้ป่ะ
ใช่เลย
อันนี้เหมือน <laughs> น้ำตกมากกว่า
ว้ายเดี๋ยวลงมาข้างล่างเฮ้ยใส่ลุงมันมีหลายสไตล์หลายดีไซน์
เป็นต้น christmas ที่หวานที่สุดในสามภพสามชาตินะครับ
ให้มันหวานเถอะเพราะเมื่อกี้ชิมชาเขียวแล้วขมมากแม่
เป็นแบบนี้วิดูดี
ดูดี ต่อด้วยนี่แหละค่ะ
sparkle สายรุ้งในตำนาน
Sprinkle สายลุง
พวกเราเคยอ่านผิดว่าเป็น sparkle นะครับทุกคนถ้าใครสงสัย
ช่วงนั้นใช้ยาสีฟันยี่ห้อ Sparkle
โรยมันลงไป
นี่ Twinkle Twinkle ทำไมมันเป็นกระหยุ่มกระหย่อมอย่างนั้นวะล็อก
ก็คนโรยกากอ่ะ <laughs> หยอกหยอกมาที่คำถามข้อต่อไปนะครับข้อนี้ก็ถามว่าเรื่องโกโก้ที่พี่ทั้งสองเคยทำค่ะน่าจะเป็นเรื่องโกโก้ปะ
โกโก้ เรื่องโกโก้ของเราสองคนเนี่ยมันคล้ายกันมาก
เพราะเราเป็นชนชาววัย30บวกนะครับ
มันคือความหลงหลงลืมลืมอ่ะทุกคน
ใช่นอกจากเรื่องปวดหลังแล้วความหลงลืมเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตเราเหมือนกัน
บางทีเราก็เดินไปแล้วก็ลืมว่า เอ๊ะ กูเดินมาทำไมนะ <laughs> เอ๊ะ กูเดินอะไรนะ
จะมาเอาอะไรวะ
คือจะอะไรวะ และที่สำคัญอ่ะ เช้งกับล็อกอ่ะลืมสิ่งของที่มันควรจะติดตัวบ่อยมาก ไม่ว่าจะมือถือ ของใช้หรือของจำเป็นต่างๆ
นี่ไอเชงนี่สิ่งที่ลืมทุกวันคือสิ่งนี้ทุกคน มันคือพวงกุญแจนี่ ทุกคนดูมันพกเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันพกไปไหนต่อไหนด้วยนะตลอดเวลาติดตัวตลอดเวลามันคือพวงกุญแจบ้านมันเนี่ย
มันเป็นกุญแจห้องมันเยอะมาก
ดูขนาด ดูขนาดดิคือใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วจะบอกว่ามีประมาณ18 19ดอกอ่ะแล้วคือ10กว่าดอกในนั้นคืออะไรรู้ป่ะคือแม่งไม่ได้ใช้
มันเป็นกุญแจห้องต่างๆที่มัน
คือเป็นแบบกุญแจห้องเก่าที่ไว้เก็บของเงี้ย
ซึ่งมันต้องมีเผื่อเวลาเราต้องเข้าไปเอาของเราก็ต้องไปไขไง
ไม่รู้จะพกมาทำหอกอะไรนานๆทีปีหนจะเข้าไปสักครั้งหนึ่ง
แล้วบางทีอ่ะมันก็เป็นกุญแจตู้กุญแจตู้ของตู้ของตู้อีกทีนึงไง
เออ แล้วประเด็นคือถามกูทุกวันล็อกเห็นกุญแจเช้งป่าวะล็อกเห็นกุญแจเช้งป่าวะก็ไม่รู้ จะไปรู้ได้ยังไง
บางทีเราเผลอวางไว้แล้วก็ลืมว่าวางตรงไหนอ่ะ
ใช่แล้วคือประเด็นคือมันไม่น่าลืมมันพวงใหญ่ขนาดนี้ทุกคนคิดดูดิ
เชียงเผาล็อกบ้างแล้วกัน
กำ
บางทีล็อกแกชอบบอกว่าหามือถือไม่เจอแต่มือถืออยู่มือถืออยู่มือถือล็อกอยู่ไหนวะเช้ง
ต้องมีภาพประกอบต้องมีภาพประกอบ เช้งเห็นมือถือเราป่าวะ
มือถือเหรอ
มือถือไปไหนบ้าง
หาอะไรนะ
มือถือ
มือถือ
กระเป๋าอยู่นี่
ลองโทรเข้าไหมลองโทรเข้า
ถืออยู่ <laughs> ประจำแบบนี้ประจำ
โกะคู่
สมองไปหมดแล้วทุกคน กลับมาที่ต้นกระทงต้น christmas ของเรานะครับ christmas พูดผิด
christmas มันก็ต้องมีหิมะดี โอ้โหอันนี้สุดแล้วมันจะทำให้เละหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว้าวบีไม่ออกหรอก หอย บีไม่ออกหรอก
แป๊บหนึ่งให้ซ้อมก่อน
นี่ ว้าวเหรอ
โอ้โห
ว้ายว้ายทุเรศทุเรศ
ป้าพูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวพวงมาลัยมากเลยอะ
ป้าพูดได้ไหมคะ
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่สวยมันเปลี่ยนได้
โอเค อ่ะ
มันดีขึ้นบ้างไหมวะ
ได้แหละได้
ยอดของมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าสว่างเฉิดฉาย
อ๋อเป็นโกลเด้นอย่างงี้
เราจะเสียบมันลงไปได้ไหมวะล็อก
ได้ดิ
โอ้ว้าวหรือจุ๊บ นี่
ว้าวดูดีมาก
Merry Christmas
Merry Christmas ครับทุกคนครับ
คลิปลงไปน่าจะยังไม่ถึง เอาเป็นว่า Merry Christmas ล่วงหน้าค่ะทุกคน
เย้
เย้
มะ อะไรอ่ะ
เพิ่มหิมะ
โอ้หิมะเดี๋ยวตกเยอะเดี๋ยวหนาวพอแล้ว <laughs> มาได้เวลากินแล้วครับทุกคน
ยอดละลายไปแล้ว
วิปครีมตอนนี้กลายเป็นข้าวแก่นะครับแต่ไม่เป็นไรมีปัญหาอย่างหนึ่งที่สงสัย
อะไร
กินยังไง
นี่ไงก็ค่อยๆกินไปทีละชั้นนะเอาเฟอร์เรโร่ไปก่อนอะ
อ๋อ
Happy Birthday
ไม่ใช่วันเกิดกูด้วย
นี่เดี๋ยวทำให้นะคะคุณควรต้องไปใส่ถุงมือไหมคะ
งั้นคุณป้อนผมแล้วกันนะ
โอ้ยเอาจริงเหรอนี่เราสามารถกินต้น christmas ได้ทีละชั้นอย่างนี้
เป็นแบบว่าเป็น layer
กินเป็นนี่เลยเครปเค้กขนมเบื้อง
ทานเค้กอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละงอม เอาทั้งคำเลย มันเป็นยังไง อร่อยไหม อุ้ยครีมยี่ห้อนี้ดีเนาะ เป็นไงมันสรุปมันคือต้น christmas อย่าง
เบาหวานขึ้นตายัง
หวานมากเหรอ
อร่อยมากทุกคน
นี่เราต้องกินของตกแต่งก่อน
คือคำเมื่อกี้ได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งแรปนะครับแล้วก็ spread ชาเขียวแมคคาเดเมียมัชเมลโล่ M&M คำเดียวแบบ flavor bomb มากรสชาติระเบิดในปาก
แล้วก็มีวิปครีมด้วย
หอมมันด้วย
เป็นยังไงชอบไหม
อร่อยดีมากเลยอะ
เอาวิปครีมไปหน่อยเอา
กระทง กระทงอร่อยมากข้าวต้ม christmas อร่อยมาก
ไม่ต้องกินแล้ว
ต้น christmas ต้น christmas อร่อยทุกคนอร่อย
ไปหาทำกันได้เทศกาล christmas ถ้าเกิดใครจะหากิจกรรมอะไรทำเล่นกับครอบครัวนะ
ใช่
อันนี้ก็น่ารักดีช่วยกันแต่งนะ
ช่วยกันแต่งช่วยกันใส่ทีละอันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันปาดน่าจะเป็นกิจกรรมที่ดี
แล้วถ้าไม่ชอบชาเขียวอ่ะก็เป็นต้น christmas หลากสีก็ได้นูเทลล่าก็ได้นะต้น christmas สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่คน
ก็ได้แล้วแต่อ่ะคำถามเรายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบอีกสักข้อ2ข้อแล้วกัน
อ่านคำถามไปฉันจะกินต้น christmas
ข้อนี้ยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าเหมือนจะมีสาระถ้าพี่ล็อกกลายเป็นซอมบี้พี่เช้งจะทำยังไงคะและถ้าพี่เช้งเป็นซอมบี้พี่ล็อกจะทำยังไงคะขอคำตอบพี่ๆขำๆนะรักช่องนี้มากๆหนูเพิ่งเรียนจบคณะสถาปัตยกรรมสาขา Product
อ๋อไอดีเหรอ
น่าจะคล้ายๆกันนะครับน่าจะแบบเป็น Product คล้ายๆ Industrial Design ประมาณนี้ อยากให้พี่ๆอวยพรหน่อยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่สร้างเสียงหัวเราะให้หนูจนเรียนจบเลยรักโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณน้องเหมือนกันที่อยู่กับเรามาอย่างเนิ่นนานนะคะ
จริงๆได้ยินนี้แล้วก็ปลื้มใจนะครับ
เอาเรื่องที่น้องจบไอดีก่อนยินดีด้วยเก่งมาก
เก่งมากๆสุดยอด
เพราะว่าภาคนี้ก็เหนื่อยใช้ได้เนาะ <laughs> ไปนอนพักผ่อนเอาแรงเยอะๆนะคะนอนชดเชยที่หายไป
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าเราจะเลือกทำงานอะไรตรงสายหรือไม่ตรงสายขอให้เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นภูมิใจในตัวเองทำในสิ่งที่เรามองว่าเรามีความสุขกับมันแล้วก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับขอให้น้องประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆ
เราก็ยังคงอยู่กับน้องๆต่อไปเจอกันได้ทุกวันเสาร์
ครับ ใช่อ่ะส่วนคำถามที่น้องถามอ่ะเอาใครตอบก่อนดี
ล็อกตอบก่อนละกันอ่ะฉันตอบก่อนดีกว่าฉันคิดออกแล้ว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ให้เราดึงคืน
ให้เราคิดก่อนให้เราคิดก่อน
อะไรวะ
ถ้าร็อคเป็นซอมบี้ใช่ปะ
อ่า
เช้งเนี่ยจะจับร็อคขังห้องทำห้องไว้ให้ร็อคส่วนตัวเลยขังห้องเลี้ยงร็อคเป็นสัตว์เลี้ยงเลย
ซาดิสปะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ปกป้องแกไม่ให้โดนคนอื่นฆ่าแล้วก็ปกป้องคนอื่นไม่ให้โดนแกฆ่าอีกทีนึงไง
อ๋อสุดยอด
แล้วฉันก็จะไม่ฆ่าแกด้วยฉันจะแบบล็อกขอมือ
โอ้
กินนมกินนม
เป็นหมาไปเลย กินไก่แม่ไก่สดอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันจะเลี้ยงร็อคเองในร่างซอมบี้
อ๋อเป็นหมาอีกหนึ่งตัว
จนกว่ามันจะมีวิธีรักษาแล้วก็รักษาแกไง
ยอด
อ๋อแล้วถ้าฉันเป็นซอมบี้แล้วฉันเป็นซอมบี้
มีแฟนใหม่ <laughs> หยอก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 ไม่ใช่ของร็อคนี่ซึ้งกว่านั้นนิดนึงเช้งเป็นซอมบี้ไหม
อืม
ยื่นมือให้กัดเลยเป็นด้วยกันยื่นมือให้กัดเลยเป็นด้วยกันเป็นด้วยกันเป็นด้วยกัน
โอ๊ย
เสร็จแล้วไปกัดหมาต่อด้วย
เป็นซอมบี้แม่งให้หมดทั้งบ้าน
เป็น <laughs> ครอบครัวซอมบี้
โอ้ happy เออ choice นี้ก็ดีเนาะ
เป็นคนเดียวเดี๋ยวมันเหงาไง
ลองซ้อมไหม
ก็เดินแบบ แดกมองไงดีวะวันนี้ แดกสมอง
ไปเดทไปแดกสมองกัน
แล้วกดกินมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ ประมาณนั้นนะครับ
อ่ะไปต่อ
อ่ะอีกข้อหนึ่งถามว่าโอ้ข้อนี้แบบมาซึ้งๆอีกแล้วอะถ้าวันหนึ่งแฟรงก์กับโฟต้องจากไปพี่ร็อคกับพี่เช้งจะมีวิธีจัดการความรู้สึกยังไงครับ
นอกเรื่องอร่อยอ่ะ
อ่ะคือน้องหมาเนี่ยยังไงเขาอายุสั้นกว่าพวกเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะไปก่อนเราก็คือกลับดาวหมานั่นเอง
ก็พูดตรงๆนะคะทุกคนเช้งอะ เลี้ยงหมาแล้วก็ผ่านการสูญเสียหมามาแล้วหลายตัว
เออ
ทำให้เราเลี้ยงหมาบนความเข้าใจอะ
อ่า
แกอายุหมาเฉลี่ย 10-20 ปีเอง10 ปีนี่ถือว่าเก่งแล้ว
ใช่ อืม
ถ้าใครเลี้ยงหมาได้ถึง20ปีถือว่าเก่งมากน้องอายุยืนมาก
อืม
หรือได้มากกว่านั้นก็ถือว่าโอ้ยิ่งเวลี่เก่งเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากเลี้ยงหมาเราต้องทำใจไว้เลยว่า
อืม
เราจะต้องพบเจอการจากลาของน้องแน่ๆ
ใช่
แต่ อยู่ที่ mindset ในการเลี้ยงอะเช้งเลี้ยงหมาโดยที่รู้สึกว่าเราอยากมีความสุขกับเขาในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่อะอย่างเงี้ยอยู่กับเด็กๆอะก็พยายามจะทำให้เด็กๆมีความสุขในตลอดช่วงระยะเวลา lifespan ชีวิตของเขาอะ
ครับ
ช่วงชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นก็ ให้ความรักลูกๆเยอะๆถ้าใครที่เลี้ยงหมานะ
อืม
ดูแลเขาให้ดีๆวันหนึ่งเขาจากไปมันจะได้แบบเราไม่รู้สึกผิดอะ
เออ
เราเลี้ยงเขาอย่างเต็มที่ให้เขามีความสุข แล้วเราก็มีความสุขกับเขาสร้างความทรงจำดีๆกับเขานะคะ
<laughs> สำหรับคำตอบของร็อคนะครับ ลอกไอเช้ง
<laughs> ก๊อปปี้เพจ
ครับไม่มีอะไรจะพูดได้ดีกว่านี้แล้วครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครจะถามนะดูต้องมีคนถามได้เลยถ้าแฟรงค์ไปอ่ะจะต่อยอดชื่อแฟรงค์อีกไหมอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พุ่งตรงยังไม่ได้คิดไว้
แต่ไม่ค่อยอยากแล้วล่ะเพราะว่ารู้สึกว่า
ใช่อยากให้น้องเป็น the one and only
ก่อนหน้านี้เรา เราอยากจะให้มีแฟรงค์อยู่ในบ้านตลอดเราเลยมีแฟรงค์2ตัวใช่ไหมเป็นแฟรงค์
ใช่
V1 กับแฟรงค์ V2 แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากไป save ทับความทรงจำของแฟรงค์ ถ้ามีอีกก็คงเป็นแก๊งตัว F แต่คงอาจจะไม่ชื่อแฟรงค์แล้วนะคะ
ก็ต้องเป็นเรื่องที่คอยดูกันไปในอนาคตนะครับ นั่นแหละครับทุกคนใครมีคำถามอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ลาไปก่อนแล้วครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวัน christmas ที่จะมาถึงนะครับรักษาสุขภาพกันด้วย
อีแฟรงค์โดน christmas บังอ่ะ นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายวิฮิวเดี๋ยวจะมากินอะไรพบกันใหม่คลิปหน้า
แล้ววันนี้ไม่มี menu หมาไหมเพราะว่าหมาต้อง diet แล้วหนักเกิน
ใช่หมากินของหวานไม่ได้ด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่พอใจอ่ะพอรู้ว่าไม่มีของตัวเองไม่พอใจอ่ะ
นี่เลยนี่เลย
ไม่พอใจเลยเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวมีขนมย้อมใจให้นะเดี๋ยวมีขนมย้อมใจให้นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
อ่ะให้ขนมย้อมใจ
ขนมย้อมใจ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งลงก่อนนั่งก่อน
นั่งแล้วโอ้